ดีนะคะเพื่อนเพื่อคลิปนี้บิ๊กก็พามาเที่ยวกันที่งานวัดบัวขวัญพระอารามหลวงที่จังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่16มกราคมถึงวันที่25มกราคม2569นั่นเองนะคะคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปของงานวัดในช่วงปีใหม่ใหม่เลยนะคะคือแบบมีหลากหลายมากมายเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับ อ่ปาลูกโปง่งยิงปืนยิงเป้าแล้วก็มีทากดานะคะเครื่องเล่นสนุกแบบหมุนหมุนที่น้องๆพากันมาแบบเล่นกันนะคะเพื่อความสนุกสนานบันเทิงเฮฮาปาร์ตี้นั่นเองนะคะคือเก่งมากเลยนะเธอคือเราไม่ไหวอ่ะทีนี้เราก็เดินเข้ามากันตรงนี้นะคะก็เจอร้านค้าฟิลม์มติด กระจกกันลอยแล้วก็พวกกิฟช็อปมากมายนะคะทีนี้เราก็เจอเสื้อผ้าแฟชั่นสินค้าต่างๆนะคะนี่นะคะเราก็เราก็เจอพวกสินคงสินค้ารองทงรองเท้าแล้วก็จะมีกับคงกับข้าวเมื่อกี้เราก็ผ่านไปตรงที่แบบน้องๆเด็กๆเล่นไอ้นี่กัดเดอเนี่ยเนี่ยมีข้าวมีอะไรให้กินเยอะแยะ มากมายนะคะนั่นแหละแล้วเดี๋ยวเราก็เดินกันไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมีกระเพาะปลาก็มีเพื่อนๆออลองลองมานะคะอันนี้สงสัยคงจะเป็นคลิปแรกของปี2569เพราะว่าบีบีไม่ได้ออกบ้านเพราะว่างานเยอะมากก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกนะคะก็ฝากกันด้วยนะคะสวัสดีปีใหม่2569ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูเนี่ยตรงนี้ก็มีเนี่ยบริเวณนี้ก็มีนะถ้าเราเดินมาตรงนี้อันนี้ไก่ย่างสำลิดแล้วก็มีส้มตำอยู่ข้างๆเลยนั่นเองนะคะหนมเบื้องีอย่ยเห็นไหมหนมเบื้องเนี่ยมีขนมเบื้องก็มีแล้วก็ลูกชิ้น เแล้วเราก็ลองดูมีไก่เนี่ยของดงของดองเนีอยู่ตรงเนี้ยเต็มไปหมดเนี่ยแล้วก็มีพวกปิ้งย่างเห็นป่ะสิ่คงย่างพี่คงบาบีคิวอย่างเงี้ยแล้วก็บาบีคิว ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ลองเดินเดินไป,ไปอีกครั้งนะคะขีดละสามเก้าเองอะ่ะทุเรียน,นยชอบกินมากเลยเอขนมต้มกระเพาะปลาก็มีนะเ,นเพื่อนเ ราก็สามารถที่จะเดินมาได้นะมาทําบุญมาอะไรกันนะครับเป็นเป็นงานปิดทองเนี่ยงานปิดทองนะอันนี้ก็จะเป็นในถ้ำเขอให้เราถอดเทาเขาไม่ให้เอาอาหารเข้ามานี่แต่เราสามารถที่จะเข้ามาถ่าย ถ่ายคลิปให้ทุกคนดูได้อันนี้ก็คือเป็นในถ้ำนะคะก็จะมีถ้ำนาคาที่อยู่ในภายใต้ของอวัดบัวขวัญน,นั่นเองนะคะเนี่ยแล้วก็จะมีพระพุทธรูปแบบเรียงรายนะแล้วก็มาร่วมทำบุญกันนะคะ เหมือนเรามาอยู่ในในถ้ำแบบเหมือนในละครในหนังจกัจกจักงวงกันเลยนะเออเอาเพื่อนเพื<ๆ>่อนเดี๋ยวบิ๊้ค่อยใส่คำอธิบายข้อ,ข,อ,ข,อ,ข,อข้อความความรู้นะคะวัดบวกขวัญเป็นพระารามหลวงชั้นตรีชนิดสาม,มันสังกัดคณะสงฆ์ฝ่ายมหานิกายตั้งอยู่ที่ซอยงามวงวาน23วัดบัวขวัญถนนงามวงวานตำบลบางกระสออำเภอเมืองนอนทบ,บุรี ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่24มกราคมพศ2506ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามหลวงเมื่อวันที่29มิถุนายนพศ2551ซึ่งปัจจุบันวัดบัวขวัญมีความเจริญทั้งด้านถาวรวัตถุปรปับปรุงภูมิทัศน์ตลอดทั้งให้ความสำคัญด้านการศึกษาพระปริยัติธรรม กระทั่งมีการจัดตั้งโรงเรียนพระปริยธรรมแผนกบาลีประจำจังหวัดนนทบุรีแห่งที่หนึ่งขึ้นและทรงพัะก,กรุณาโปรดเกล้าให้ยกวัดลาดขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตีชนิดสามัญในวันที่29เดือนมิถุนายนาพศ2551ค่ะบริเวณในในถ้ำของวัดบัวขวัญน,นะคะอุย้ยเพิ่งมาครั้งแรกนะเราไม่เคยเจออะไรแบบนี้แล,แล้วในนี้มีแอร์ด้วยคือแบบ นิมิตในการสร้างแบบหน้าเที่ยวนะคะนั่นแหละและ้วเราก็แล้วเราก็ดูนะคะเนี่ยมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะเขาห้ามเอาอาหารเข้ามานะอ,อะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือรูปปั้นของคูบาวิชัย ซึ่งเป็นน้ำทิพย์สำหรับล้างบาปคือความเดือดร้อนภายในให้หายได้เป็นบันไดแก้วสำหรับกายขึ้นไปบนสวรรค์นะคะเดี๋ยวบิบีบจะทำบุญก่อนแป๊บหนึง่งอันนี้เราก็เข้ากันมาอีกนะคะบูชาทาเวสสุวรรณก็ได้นะแล้วก็แล้วก็มีปิ่นเปาหกเนี่ยเข้ามาในถำ้ำ เนี่ยก็จะมีคนเข้ามาตรงนี้อันนี้นะถ้ำเลิศมากเข้ามาในถ้ำนะคะนั่นแหละเนี่ยมีอยู่ตรงนี้อยู่นะเนี่ยอันนี้เป็นพวกสวนน้ำ อะไรแบบเนี้ยเราไม่รู้ว่าขึ้นไปข้างบนเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้อ่าขึ้นไปข้างบนไอ้วัดอะไรวะเนี่ยทำไมไฮเทคจังอ่ะมีมีบันไดเลื่อนด้วยอ่ะเอ้ยฉันเพิ่งเคยเห็นวัดที่มีบันไดเลื่อนนะเออวัดอะไรอ่ะมีบันไดเลื่อนแบบโอ้โหอ่ะเดี๋ยวเราขึ้นมานะคะเสียตะานการเสียตะานนั้นนะครับกระดาษโพก่ปปิดดองเลื่อน 好吃，好吃啊！ คืออยู่ภายในอุโบสถนะคะอันนี้เราก็มาปิดทองนิมิตกันวนเียยาาาาบป็ บอกว่าสวยมากนะคะแล้วเราก็เนี่ยฝาจิตกรรมของวัดบัวขวัญสวยมากวัดบัวขวัญเนี่ยถือว่าเป็นวัดหนึ่งที่ทุกคนต้องมาเที่ยวนะคนที่อยู่จังหวัดนนทบุรีอะ่ะอยู่งามวานแล้วก็มาทําบุญกันอันนี้เราก็เอาทองมาปิดปิดทองลูกนิมิตหรือว่าจะไปปิดตง<า>งรงะพุทรลูก็ได้นะคะประมาณนี้ค่ะเพื่อน เป็นวัดที่ค่อนข้างแบบไฮเทคมากตาเพื่อนๆเ,เราก็ลองดูกันนะคะเนี่ยมีจุดภูชาวัตถุมงคลด้วยจุดบูชาวัตถุมงคลอันนะนีีี้ะเเเเดยยท่หงกกกใุคลา เอเอเออคาเรียกเอใช่ไหมใครได้เอไม่ต้องติวไม่ต้องติวอ่ะนั่งเลยเออเพราะเราได้เสริมปัญญาแล้วเออได้เสริมปัญญาเออขนาดเออนั่นแหละยี่สิบเราไปหนูมาโอนยี่สิบเออเราไปเดินไปเรื่อยๆวันนี้ทำบุญชาไทยกันแบบเบิร์ดเบิร์ดนะหนูรอทำบุญกันแบบเบิร์ดเบิร์ด ทำบุญแบบธงชัยแม็กอีนไตเอาไอหนูแวะเลยไลส่สดจะบอกต่อๆกันไปนะเอ้ไล่สดบอกว่ามาเถอะวัดบัวขวัญพระรามหลวงพระคุณผู้หญิงผู้ชายมาเอ้คุณนายเจ้าขามาแวะบูชาแผ่นดวง เดี๋ยวเขาจะเอาไปสารเป็นเสือทองรับลูกดิมิตและละไอ้หนูอยากเกษตรมาแล้วเกษตรเนี่ยทำถูกนั่นละทำถูกแล้วเอาคนนายเอารับเลยเขียนชื่อแล้วไปเกียนตัวโ็๊กนั่นนะยละยี่สิบเอ่มทางภู้พันยละยี่สิบสามทุกอธิการยกเึ้ื่อนเดือนขึ้นเออได้ทำบุญที่การตักบาตรเขาสารททำบุญตักบาตรเขาสารก็ยังได้เลยนะ มาบรรดาแบบดวงกันเดี๋ยวก็จะเป็นสารเป็นทองหลอกลับลูกปีนเดินมาเรื่อยๆนะคะก็ถ้าเพื่อนๆใครมาก็ตามศรัทธานะตามศรัทธาทำบุญทำทานกันประมาณนี้ค่ะเนี่ยอันนี้เราก็ตามนี้นะถ้าใครจะสั่งจองโอ้ยเดินลงเดินลงคุยเธอเลิศมากเลยอ่ะ วัดอะไรมีบันไดเลื่อนฉันก็คิดว่าเป็นแบบห้างสรรพสินค้าโอเคปะเดี๋ยวเราเดินกันไปต่อสูกองอเมริกาเนาะอเมริกาใหญ่เนาะไอพี่น้องนี่นะคะเดี๋ยวเราเดินมาทูกเทียนดูยชาดอกไม้ทูกเทียนแผ่นทองเนาะอ่ะเนาะ สาธุเออเ<ต>ราก็จุมงคลจ้ะาราก็จุมงคลนะหลวงผู้ทวดแจกหลวงผู้ทวดนะหนึ่งร้อยบาทแจกกำไรหลวงพ่อรวยรออ,อยู่ด้านโน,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 น้นเนาะได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์แล้วนับพิมพ์ก็จบท่านใจจะไปบูชา,รา,นนรา,าประเพื่องนะลงในแทนประเพื่อนอ๋อโอ้ยปะมุ่นี่แหละ มีปลาหมึกด้วยอ่ะี่ยปลาหมึกเดินไปเรื่อยๆนะเน,ะนี่ยเจอแบบเนี่ยเนี่ยเห็นไหมกับพงกับข้าวเนี่ยมีเยอะมากเลยนะคะไม่มีกุยช่ายด้วยอ่ะ ขุยใชย่แล้วก็ขนมคุกกองคุกกี้แต่แหละเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้กันก่อนลูกชิ้นตามงานวัดอะ่ะเขาก็จะมีขายนะคะ่ะแล้วก็แมงกับคุณลูกกระสุนหัวกระสุนจะเป็นแบบนี้น ก็มีเพื่อนๆเ,เราก็ลองเข้ามาดูตรงนี้นะคะมีนวดมีอะไรแบบนี้ด้วยนะเออมีนวดกดจุด ตอกทรงตอกเ้นอันนี้จะเป็นลานอนเนกประสงค์20บาทร่วมกันสร้างบุญสร้างสาราโชคลาบไปด้วยกันเนี่ยแล้วก็มีเล่นอะไรอย่างเงี้ยเออปะเดี๋ยวเราลองไปกันข้างนอกเน,นี่ยมีหมูหม,หมูทอดนมสด เนี่ยอันนี้เคบับอันนี้ก็โรตีสาไหมโรตีสาย,หสายหไหว่ด้าาทุกการอันนี้ก็คือยำยำเน้นๆนยำพวกทะลงทะเลแล้วก็มีปลาเส้นเยาวราชเดี๋ยวเราเดินมาตรงนี้ก่อนนะคะ เดินมาแล้วก็แล้วก็มาทำบุญทำทานกันประชาสัมพันธ์ก็มีนะมาติดต่อกับหลวงพี่ก็ได้นะเนี่ยหลวงพี่ก็นั่งเป็นประชาสัมพันธ์เลยนะเนี่ยอ,อันนี้เป็นพระวิหาร เอ้ยอันนี้แมววัดจ้าเอ๋ไปละเขาไม่เล่นกับเราเว้ยอันนี้ก็เธออันนี้ก็มีมีถ้ำอีกนะโอ้โหนี่มีถ้ำอีกนะคะลองมาดูนะคะวัดแห่งนี้นี่มีแต่ถ้ำถ้ำ อ่ะเรามาดูกันเนี่ยเลรดไปเดี๋ยวเราดูกันปะแล้วก็มีโชคลงโชคลาบอะไรอย่าเงเนงะี้ยลองดู อันนี้นะเมื่อกี้เราก็เข้าไปไหว้กันไปแล้วเนยังมีอยู่นะลองด,ดูนี่ไงหอยหอยทอดผัดไทยนี่แล้วก็ลองดูเนี่ยข้างนอกยังมีอยู่นะยังไม่หมดนะเธอของเยอะมาก เยอะมากเลยเนี่ยพอดีติดเสียงเพลงลิขสิทธิ์นะคะก็นี่ก็จะมีไก่ทอดเฟรนไฟราย,ายทอดอะไรประมาณนี้นะคะก็ก่อนอื่นนะคะบีบีก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะถ้าเกิดระหว่างในการถ่ายทำนะคะไปโดนบริเวณหน้าใครหรืออะไรใครนะคะถ้า หลายๆท่านไม่พอใจต้องขออภัยด้วยนะคะช่องบีบีทำมาเพื่อเป็นการท่องเที่ยวนะคะไม่ได้มีเจตนาละเมิดผู้ใดนั่นเองนะคะก็เดี๋ยวเราก็ใกล้จะปิดคลิปกันแล้วแล้วก็มาเดินดูกันเรื่อยๆเนาะมียำปูมาด้วยน่ากินมากไข่ปิ้งทรงเครื่องแล้วก็นกกระทะนะคะอ่ะเดินกันมาเรื่อยๆนะคะทีนี้ก็เจอหอยทอดนั่นเองนะคะ อยู่บริเวณหน้าถ้ำนะแล้วก็มีเก่ารัดนะคะมีเกี้ยวซ่าี่ก็มีโรงเรียนวัดบัวขวัญตรงนี้เนี่ยบริเวณหน้าโรงเรียนวัดบัวขวัญน,นั่นแหละเนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกชิ้นยักษ์ที่ผ้าแบาหมูเนื้อ ฝั่งนู้นก็มีเนี่โอนตินภูเขาไฟมีส้มตรงส้มตามําไก่ย่างก็วีเนี่ยน้ำก็มีป้าเสียเราไปตรงนู้นกันเนี่ยหมูกระทะย่างเองไดแลวนะครับหมูกระทะย่างเองนะ แล้วก็มีรองเท้าห้าสิบบาทเนี่ยเนี่ยโอ้โยเยอะแยะมากไปอันนี้ก็เดี๋ยวพี่พก็จะปิดคลิปแล้ว <c oughs> บาบาดีนะเออนี่ไยมีอันนี้ด้วยอ่ะนี่น้องๆเล่นด้วยกันเด็กระต่ายเอออ่ะประมาณมานี้แหละคะ่ะก็ ขอปิดคลิปแล้วนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้กําลังใจกันนะคะสําหรับวันนี้พี่พี่ก็พามาเที่ยววันที่งานปิดท้องลูกดิมิตที่วัดบัวขวัญสําหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าว่าเราจะพากันไปเที่ยวไหนนะ